ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ น้องแสนดีลูกโอ๋ภัคจีราอย่างเริ่ดโชว์ acting จริตเล็บเจล อินเนอร์ปังมากทั้งน่ารักทั้งกล้าแสดงออกแถมทักษะการเต้นก็ยังโดดเด่นสำหรับน้องแสนดีคนเก่ง ลูกสาวของนักแสดงระดับตัวแม่โอ๋ภัคจีรา แถมล่าสุดบน Instagram Story แอทโอภัคก็ยังได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอโมเมนต์ exclusive ซึ่งเผยให้เห็นอีกหนึ่งความสามารถสุดปังของน้องแสนดี ขณะเปิดโหมด creator content ด้วยการหยิบเอากิ๊บติดผมมาประดับนิ้วมือให้ดูคล้ายกับการต่อเล็บ จนคุณแม่อย่างโอ๋ภัคจีราต้องเอ่ยปาก ขอดูไอเดียเก๋กู๊ดของลูกสาวแบบใกล้ๆด้วยความเซอร์ไพรส์หนักมาก เท่านั้นยังไม่พอเพราะงานนี้น้องแสนดียังยกระดับความว้าว สวมบทบาทเป็นนักรีวิว หยิบเอาข้าวของเครื่องใช้ใกล้ตัว ขึ้นมาทำการแสดง acting บรรยายสรรพคุณพร้อมกับโชว์ทักษะพูดภาษาอังกฤษ ชนิดที่ว่าทั้งจริตทั้งอินเนอร์คือมาเต็มสุดๆ พอได้มาเห็นถึงความตั้งใจ และไอเดียในการ create content ของน้องแสนดีแบบนี้แล้ว ก็ต้องยกป้ายให้คะแนนเต็ม สิบ กันไปเลย ออร่าว่าที่ซุปตาร์พุ่งมากลูก ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ